ซีไมจากมณีรักษ์ฟาร์มสวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตตอบกลับคอมเมนต์ของพี่ท่านนี้นะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่า ถ้าสะดวกขอแชร์สูตรปรุงดินบนแคร่ผักกับวิธีทำโครงท่อ พี วี ซี หน่อยครับ บอกได้เลยว่ามันได้อยู่แล้วเจ้า แต่คลิปนี้นะคะซีไมจะขอตอบขั้นตอนการปรุงดินบนแคร่ผักของทางฟาร์มก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะยาวมากเกินไปค่ะ โดยทางเรานะคะจะใช้ขี้เค้กซึ่งเป็นผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาล มาหมักทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ โดยจะสังเกตเห็นว่านะคะในกองขี้เค้กของเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ นี่นี่คือไส้เดือนดินค่ะ มากันแบบตัวโตๆกันเลยค่ะ นอกจากจะมีไส้เดือนดินนะคะ มาอาศัยอยู่ในกองขี้เค้กแล้วนะคะ ยังมีจอมปลวกอยู่ด้วยค่ะ นี่นี่คือจอมปลวกนะคะ นั่นแสดงว่าขี้เค้กของเรานะคะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาขี้เค้กใส่ในกระสอบเพื่อเตรียมขนย้ายขึ้นแคร่กันค่ะ เนื่องจากขี้เค้กของเรานะคะ อยู่ตรงหลังฟาร์มนะคะ แล้วก็แคร่ผักของเราเนี่ยอยู่หน้าฟาร์มค่ะ เราก็เลยต้องเอาขี้เค้กเนี่ยใส่ในกระสอบเพื่อขนย้ายขึ้นบนแคร่ค่ะ โดยแคร่ผักของเรานะคะ จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ คูณ หก เมตรค่ะ และจะใช้สูตรปรุงดินนะคะ ตามที่ขึ้นแสดงบนหน้าจอนี้เลยค่ะ โดยมีดินนะคะจำนวน สี่ กระสอบ ขี้เค้กจำนวน หก กระสอบ ขี้วัวจำนวน สอง กระสอบ โดยทางเรานะคะจะใช้ขี้วัวจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ตามมาด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ครึ่งกระสอบใหญ่ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือน้ำหมักปลาค่ะ ที่ทางฟาร์มเราเนี่ยหมักไว้ใช้เองค่ะ และก็มีแบ่งจำหน่ายด้วยนะคะจำนวน สองร้อย ซีซี ต่อ หนึ่ง บัวรดน้ำค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือไตรโคเดอร์มาค่ะ ใช้ สอง ช้อนชานะคะ ต่อ หนึ่ง บัวรดน้ำเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยเราจะนำดินนะคะ มาผสมกับขี้เค้กค่ะ จากนั้นนะคะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วแปลงนะคะ ตั้งแต่หัวแปลงถึงท้ายแปลงเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปในแปลงค่ะ โดยขุยมะพร้าวที่เราใช้นะคะ จะต้องผ่านการปั่นเอาเส้นใยออกก่อนค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ทางเราจะใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปในแปลงค่ะ โดยขุยมะพร้าวที่ทางเราเลือกใช้นะคะ จะเป็นเปลือกของมะพร้าวนะคะ ที่ปั่นเอาใยออกแล้วนะคะ หรือว่าปั่นให้ละเอียดนะคะ เป็นขุยละเอียดขนาดเล็ก และก็แห้งสนิทค่ะ โดยการใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปในแปลงของเรานะคะ นอกจากจะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปในแปลงแล้วเนี่ย ตัวขุยมะพร้าวนะคะ ยังมีคุณสมบัติเบา อุ้มน้ำได้ แล้วก็เก็บความชื้นไว้ได้นานค่ะ ช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน ทำให้ดินมีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นตัวดี ไม่อัดแน่นง่าย และนอกจากนี้นะคะ ตัวขุยมะพร้าวเนี่ยยังมีส่วนประกอบของแร่ธาตุหลักนะคะ นั่นก็คือโพแทสเซียมอยู่ด้วยค่ะ ข้อระมัดระวังในการใช้ขุยมะพร้าวบนแปลงของเรานะคะ นั่นก็คือระวังเรื่องเชื้อราค่ะ ถ้าหากขุยมะพร้าวที่เราใช้เนี่ยไม่แห้งสนิทนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังต้องระวังเรื่องสารแทนนินด้วยค่ะ เมื่อทำการใส่ขุยมะพร้าวลงบนแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลุกเคล้านะคะ ทั้งดิน ขี้เค้ก แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ ให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ ตั้งแต่หัวแปลงถึงท้ายแปลงเลยค่ะ และอย่าลืมรดน้ำหมักปลาแล้วก็ไตรโคเดอร์มาที่เราผสมไว้ด้วยนะคะ เมื่อทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นว่าบนแคร่ผักของเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ค่ะ นั่นก็คือไส้เดือนดินนั่นเองค่ะ ที่น้องนะคะมาพร้อมกับขี้เค้กนะคะ เมื่อตอนต้นคลิปค่ะ โดยน้องนะคะก็จะมาอาศัยอยู่บนแคร่ผัก เพราะมาสมัครงานในตำแหน่งช่างพรวนดินค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้มูลไส้เดือนดินใช้เป็นปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นผักของเราด้วยค่ะ เมื่อผสมเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราจะทำการโกยดินนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เพื่อทำการหมักดินไว้บนแคร่นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ และในระหว่างที่เราทำการหมักไว้นะคะ เราควรรดน้ำเช้าเย็นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นให้แก่กองดินหมักของเราค่ะ เมื่อกองปุ๋ยหมักของเรานะคะ ผ่านการหมักครบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วนะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีต้นหญ้าแล้วก็ต้นพืชต้นเล็กๆนะคะ ขึ้นมาบนกองปุ๋ยหมักของเราค่ะ นั่นแสดงว่ากองปุ๋ยหมักของเราเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้วค่ะ โดยแปลงแรกของเรานะคะ จะทำการนำร่องโดยการปลูกพืชผักสวนครัวก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการปลูกผักสลัดตามเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ผักสวยๆไว้พร้อมทานแล้วค่ะ